กดเลยไม่รอแล้ว
อุ้ยด่านเรือดำน้ำ
เรามีวันนี้จริงทีมมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโดเรมอนปลอม ไอโดเรมอนปลอม ใส่นัวครับใส่นัวใส่นัวครับใส่นัว ใส่นัวใส่นัว เฮ้ย โดเรมอนต้องมีคนเดียวในเซิร์ฟโดเรมอนต้องมีคนเดียวใน ไอโดเรมอนปลอม กูไปแล้ว กูไปแล้ว จรวดจรวด เฮ้ยหู โดนจรวดปิวไปไหนวะน่ะ
จะจับมือ
เอาตายเลย อ้าวว่าไงม่อน เฮ้ยบุญลี
เฮ้ยไอแมว
อุ้ยบุญลีหัวจอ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  หัวจอ เป็นไรอ่ะ
มอนปลอม
ว้าฮูว้าฮู ต่อไว้พี่หนุ่มห้ามปล่อยนะ หนุ่มห้ามปล่อยนะ หนุ่ม พี่หนุ่มห้ามปล่อยนะเอ้ยพี่หนุ่มจับผมไว้จับผมไว้พี่หนุ่มจับผมไว้จับผมไว้จับเอ้ยพี่หนุ่มไว้ไหน
บัตแม่งต่อย
ทำอะไร
บัตต่อยเลย
บอกเลย
โดเรมอนสู้กัน เหี้ยโดเรมอนสู้กัน
เฮ้ยขอบคุณครับที่ดึงไว้โอ้โห มาหม่งทีนึง
เป็นลมแล้ว
เออ เฮ้ยไม่ตื่น
หม่งเองเป็นลมเอง
ล้มมัน
เหี้ยศึกโดเรมอนคุณแมว คุณแมวสู้เขา
มันจบแล้วนาคิน
แล้วนาคิน
มันจบแล้วนาคิน มันจบแล้วอนาคิน มันจบแล้ว
โดเรมอน
มันจบแล้วอนาคิน มันจบแล้ว
เหี้ยโดเรมอนจริงๆเป็นหมาเลยวะเนี่ย
ใช่แล้วครับไอ้นั่นโดเรมอนปลอม พี่หนุ่มจับไว้พี่หนุ่มจับผมไว้พี่หนุ่มจับผมไว้
โอ้ย
จับผมไว้เร็วขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเร็ว
จับแล้ว
ขอโทษ
ขึ้นขึ้น
ไปด้วยกัน
ขึ้นขึ้น เออโอ้ยจรวดจรวดลองจรวด
เฮ้ยจรวด
ลองจรวดลองจรวดลองจรวด
เฮ้ยเมียวขอโทษเมียวขอโทษ
เฮ้ยหนุ่มไม่ใช่
นี่แน่
หนุ่มกูสลบเลย
มาขึ้นมามาด้วยกันมาด้วยกัน
ตบน้ำหน้าไอ้เมียวไอ้เมียวไอ้เมียวโง่
เอามันปล่อยไม่ได้เหรอเอามันปล่อยไม่ได้ มันปล่อยไม่ได้ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วอะไรนะ เฮ้ยไอโดเรมอนปลอมไอโดเรมอนปลอม สวยแล้วสวยสวยสวย
โอ๊ยทำไมมึงเหยียบหัวกูขึ้นมาแบบนี้มึงหยุดได้กับกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
อายายายนึกนึกนึกนายอายายายนึก
มันหมุนด้วยอ่ะ
น้องไม่ได้ อย่า เฮ้ยกูต้องรอด
เหี้ยมันขึ้นยากจังวะตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยเครื่องบินยากกว่านี้เยอะ
อย่าจับอย่าจับ
มึงมานี่ดิ
อย่ามาจับ
เฮ้ยมึงอย่ามาดิไอ้สัตว์นะมึงกูเป็นตัวหน้าไอ้สัตว์หนีอะไรควายเหี้ย
ละลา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 
กูไม่ได้พูดขนาด
มึงพยายามแล้วนะมึงพยายาม
ระเบิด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 
กูไม่อยู่แล้ว
โชคดี
เฮ้ยเหี้ยน็อตน็อต
เก่งมากเลย
น็อตน็อตน็อตลงมาก่อนอย่าเพิ่งเกาะน็อต มันมี stamina อยู่สายบนอะ stamina สายบนอะมึงเห็นไหมมันจะหมด
พยายามอ่ะ
ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต
มึงเป็นคนดีนี่หว่า
stamina มันมีหมดนะ
เรียบร้อยบ๊ายบายคุณไม่ได้
เออปังเยี่ยมญาติว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ชนะเลยเหรอ
ปังเยี่ยมญาติ เฮ้ยโอ้โหโดเรมอนกระโดดถีบขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยอย่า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 เฮ้ย
โดเรมอนมันโหดจังวะ
เออโหดจังวะเนี่ยไม่ได้กินโดรายากิหรือไง
โดเรมอนอยากกินเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยมึงหลับเย็นอีกแล้วปาหลับเย็นอีกแล้ว ปาไม่หลับเย็นอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยกระเด็นมานี่เลยเหรอ
มาปามา
จรวดตำรวจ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 
เฮ้ยไอ้ที่ผมมัน
ขอ
อย่าทำป้าอย่าทำแก๊งโดเรมอน
เฮ้ยไอ้พวกแก๊งโดเรมอนมึงเจอตัวหน้ามาปามาเฮ้ยปาจะยิงปาจะยิงน่ากลัว
เฮ้ยนอนได้แต่แล้ว
เอ้ยไม่
เฮ้ยปา
หลับ ขอโทษ
ปีนเร็ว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 พี่หนุ่มปีนเร็วปีนเร็วปีนเร็ว
<laughs>
เออเออ อยากรู้ไหมทำไมไม่ขึ้นเพราะมันมีคนอยู่ข้างบนไงเล่า
หนู
แก๊งโดเรมอนไงจำไม่ได้เหรอแค่ติดระเบียงนี่
เฮ้ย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 นอน
พี่มัดพี่
เฮ้ย พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
เราจะอยู่กันตรงนี้ใช่ไหม
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
เร็วสู้
อย่าดึงกู
แก๊งโดเรมอนเราต้องรอด
อย่าดึงกูไอ้พีท
โดนหมัดเอาเหี้ยโดเรมอนนี่มึงมึน
เปลี่ยนด่านนะ
เครื่องบิน
อุ้ยขอบคุณครับ เย่
นอนนี่หัดเป็นโดเรมอนปลอมเหรอวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฉย เหี้ยกูไม่ยอม
ดิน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  ดิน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  อ่ะดิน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 อ่ะดินดินดินอ่ะดินด้วยอ่ะดินด้วย ดินด้วย เรานักธนู เออนักธนูนักธนูนะพลธนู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  พลธนู พลธนูลูกศูนย์หมดลูกศูนย์หมด เฮ้ย อย่าทำอะไรพี่หนุ่ม เก็บธนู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 เก็บเออ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไรขวิดแม่
เฮ้ยผมหลับจริงว่ะ ลุกไม่ขึ้นเลย
เนียหนอ
เนียหนอเนียหนอเนียหนอ
เนี่ยแต่คนเนี้ย
ตายอยู่
อุ้ยไอ้น็อต
เฮ้ย
วงมาวงมาวงมาเพื่อนวงมา
ตายตกไปหน้าเอฟิว
เนียนเหรอฮะพี่ยกมันยกมัน เออ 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 เนียนเหรอฮะเนียนเหรอ เนียนเหรออุ้ย เนียนเหรอ เออ
ปัง
เออ
เออแบบนั้นสวย
อุ้ยผมแกล้ง
โดนฟันอ่ะพี่โดนฟัน
เออ ไม่ต้องจับผมแล้วผมตายแล้ว พี่หนุ่มถ้าผมมีสิ่งนี้พี่จะอยู่กับผมตลอดไป
มาดูดมา
นี่แน่
เอา เป็ด
เออผมจับไปละผมจับพี่ไปแล้วพี่พาผมไปเลย ไปด้วยกันผมเชิดพี่อยู่เชิดหุ่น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 อยู่เชิดหุ่นอยู่ตีมัน เอ้ยยังไม่เข้ามือว่ะ เออเข้ามือแล้ว เข้ามือแล้ว
ตื่นขึ้นมา
เอา ลอยหลัง ลอยหลังเหรอลอยหลังเหรอ ไม่ได้เล่นเหรอ มันเข้ามือมันเอ้ยมีคนไม่ตื่นอ่ะ พี่มีคนไม่ตื่นว่ะ มีคนไม่ตื่นหลับไม่ตื่นเหรอ
เออโยนไป
หลับไม่ตื่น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  เรามาลูกผู้เปิดสงครามลูกผู้ชายกันดีกว่า
จับคนโยน
สงครามลูกผู้ชายบัวเขา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไงล่ะ
อุ้ย เฮ้ย
สองคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยลอยได้ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทำพี่หนุ่มวะ ทำพี่หนุ่มเออ พี่หนุ่มใครทำพี่หนุ่มพี่หนุ่มมานี่ เดี๋ยวล่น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  เอ้ย มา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 อยากมามามา
เฮ้ย
มานี่
พีท
เฮ้ย
ใครที่
เอ้ย
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตายเอง พี่เอวะ
รู้จักพาราดอนป่ะพาราดอนนะพาราดอนมาละเอาไปไหนไปไหนไอ้น็อต
นอนที่ไหน
พาราดอนพาราดอน
เฮ้ยตรงมาจากที่ตรงมา ไหนพาราดอนพาราดอน
พาราดอน
พาราดอนแม่งโหดจัดเลย
พาราดอนรู้จักพาราดอนไหม
พาราดอนเยี่ยพาราดอนฟาดกู
นี่แกล้งตายใช่ไหมแกล้งตาย แกล้งตายเหรอ
เยี่ยพาราดอนฟาดกูหน้าซีดเลย
แกล้งตายเหรอ
ไม่
แกล้งตายเหรอ
ปาตายจริง
อย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาจับ
อะไรปา วันนี้วุ้นปาวันนี้วุ้น
เอ้ยอย่ามาจับ
ฆ่ามัน
พี่นับธนูก่อนนะนับธนูก่อน
เฮ้ยไอแมวโอ้โห
เอ้ย
เหี้ยไอแมวฟาดกูปิวเลย
เฮ้ย
ไอแมวเนี่ยน่ากลัว
เอ้ย
มีคนอะไรดึงขุนก่อนพี่
ฟาด
เอ้ยพาราดอนว่ะ
ไอแมวมือ
มีคน
กำเนิดพาราดอนใหม่เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
กำเนิดพาราดอนคนใหม่
เฮ้ยปาเรานอนรัวๆเลยวะ
เฮ้ย กำเนิดพาราดอนคนใหม่เราต้องเอ้ยเออ
ปาเรานอนรัวๆเลยวะ
อย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาจับ เอ้ยอย่ามาจับ เอ้ย เอ้ย